เอาแล้ว เอฟ ซี ครับ จานดาวเทียม เอฟ ซี จานดาวเทียม นี่แหละครับ หัวกันแท้นะครับนี่กลางกันแท้เลย สาวหน่อยจัดการคือเก่า เป็นเห็ดปวกแคะครับหรือว่าเห็ดปวกโป่งหมา เอฟ ซี นี่ครับเอ้ยออกแต่มือเฮิงบูนี่จะภาพเนี่ยสาวหน่อยเจ้า เออ หันหันออกมาพี่เนี่ยเออหันดอกออกมาเนี่ยเออ เอ้ยใหญ่สำหนาสาวหน่อย เอฟ ซี เอ้ย เออจังซี่คืออยู่เออ เอ้ย ดอกเดียว เอฟ ซี เอ้ย ฝุ่นครับ มองเดียว ออกกองกันเลย
เน่าพร้อม
อืม เออ ออกกลางกันแท้ เอฟ ซี สี่ดอก เอฟ ซี อีกดอกหนึ่งเนาครับ อันนี้ของบ่าวหมูพ่อครับเดี๋ยวไปเบิ่งของสาวหน่อย เออ โอ้ดอกกันบ่เห็นเด้ เออ อิหยังวะ ออกไปทั่วอีหลีตัวนี้ ดอกนี้บ่เห็นอีหลี เอฟ ซี ตัวสาวหน่อยขุดอยู่นี่ บ่าวหมูเนี่ยบ่เห็น เป็นโพ่นปวก เอฟ ซี โพ่นปวกน้อยๆครับแต่ว่าละลายเรียบร้อยแล้วเห็ดเกิดบัดนี้ ไปไปเบิ่งของสาวหน่อยพ่อครับ เอ้ยบ่ต้องหมานไกลดอกนี่ เอฟ ซี ป้ายางครับกรีดแล้ว กรีดแล้วเรียบร้อย เนี่ยมึงหัวกันแท้เจิงเทิงอยู่ ว่าแม่นจานดาวเทียมพุ่นแล้วเออใหญ่อีหลี สุดยอดเลย เอฟ ซี ที่เด็ดเลยครับ เบิ่งของสาวหน่อย สาวหน่อยดอกบ่ค่อยใหญ่ เอฟ ซี แต่ว่าดอกงามครับ เห็ดกำลังขึ้นงามๆเลยของสาวหน่อย ตัวนี้นี่คือกำลังสิถือเขาเหยียบว่ะโอ้สามตัวนี้แหมกำลังแตกขึ้น โอ้ถือเขาเหยียบ เอฟ ซี เห็ดถือเขาเหยียบ ขางามเลยครับเห็ดตัวนี้คุณ เออที่เด็ดเลยว่างไว้ก่อนเนี่ย โอ้ยมันกำลังดันขึ้น เอฟ ซี เห็นบ่ครับ ดอก กำลังดันดินขึ้นคนยางเหยียบบ่ทันบ่าวหมูสาวหน่อยมาเก็บยางก็เก็บในยางไปขายก็เหยียบมุมอยู่มุมนี่โอ้ขายาวเถอะวะ ดอกนี่ขายาวแฮะ นี่ เอฟ ซี ขึ้นจังซี่แหละครับ
เป็นปลวกข้างใน
อืมพ่นปุ เอ้ย เอฟ ซี เอ้ย กำดอกใหญ่มาโชว์ลำแหน่สาวหน่อย มาถ่ายคู่เนี่ยเจ้า งามอีหลี เอฟ ซี เห็ดเกิดใหม่ครับเห็ดกำลังแท่งขึ้นอุ้ยอ่อนซ่อน อือจังได้งามแท้อันนี้นี่บ่ได้มากรีดยางครับมื้อวานคันมามื้อวานก็สิบ่บานจนเทินปานนี้ดอก เอฟ ซี เบิ่งจะได้บานคักบานแน่แท้บ่ได้เว้าเล่นเด้ครับพุ่นอุ้ยเห็ดแหมสุดยอดเลย
เฮ็ดหยัง
อือใส่ดีมันสิอันพังหาอีกน้อยก็ได้ขายตัว เอฟ ซี นี่เออเมื่อวานก็ได้ครึ่งกิโลครับออกมาคราวเดียวกับสาวหน่อยเห็ดปวกแดงกับเห็ดปวกตาบได้ขายครับเมื่อวานครึ่งกิโลมุมพุ่นเดมีบ่
เฮ็ดเบิ่ง
เอา เอฟ ซี เดี๋ยวเฮาตามไปเบิ่งมุมที่บ่าวหมูเคยถ่าย เอฟ ซี เบิ่งเทิงหัวกันแท้กันครับเดี๋ยวขอสต็อปคลิปไว้ก่อน เอฟ ซี เอา เอฟ ซี ครับมาสรุปคลิปสั้นๆคลิปบ่ยาวเพราะว่าบ่ทันได้เข้าดง เอฟ ซี เป็นคลิปอยู่ในสวนยางป่ายางสรุปแล้วก็ได้ของบ่าวหมูพ่อสามดอกแล้วก็สาวหน่อยมาเพิ่มเติมอีกดอกหนึงคือดอกนี้เป็นดอกที่สี่ครับแล้วก็เห็ดของสาวหน่อยพ่อสามดอกเป็นเจ็ดครับซุ่มน้อยๆนี่สาวหน่อยเพิ่นไปเอามาจากโพนปวกกลางๆป่ายางพุ่น เอฟ ซี แถวๆพุ่นกันนี่แหละครับเป็นเห็ดปวกแคะเห็ดปวกแคะขาเขาเสียอ้วนๆนะ เอฟ ซี เห็ดปวกแคะหรือว่าเห็ดปวกโป่งหมานั่นเอง เอฟ ซี แต่ว่านี่ดอกใหญ่อีหลีดอกงามดอกใหญ่อีหลี เอฟ ซี สุดยอดเลยเอาสุดท้ายท้ายสุดคือเก่าแล้วครับไผเบิ่งแล้วถืออกถือใจชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลำนำอีสานเด้อ เอฟ ซี เด้อสุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ